กาละครั้งหนึ่งหนังซื้อเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉันบทหนึ่งบทนนั้นมีผู้ประพัน์คือฉันและเธอเนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรักเสมอมอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ